วันนี้ผมมาเริ่มต้นที่แยก SAB นะครับฝั่งโน้น นะครับวันนี้จะมาเดิน ตลาดคลองถมในช่วงกลางคืนนะครับ ซึ่งวันนั้นมารู้สึกว่า มาผิดเวลานะครับมา6 โมง6 โมงเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาให้ตั้งแต่หัววันนะ แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเวลานะครับเทศกิจปรับ แผนใหม่นะครับคือปรับปรุงความเป็นระเบียบนะครับคือให้จัดตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มจนถึง กลางคืนนะครับช่วงดึกๆนะครับ น่าจะถึงช่วงกลางคืนนะครับ เขาให้จัดถึงกี่โมงนะพี่นะ
นะฮะ
เขาให้จัดถึงกี่โมงนะ
อ๋อตรงนี้2 ทุ่มถึงตี 2ครับ
2 ทุ่มถึงตี 2นะคือเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ตรงสี่แยก SAB เฉพาะ
อ๋อ
ริมถนนเส้นเนี้ยครับแต่ด้านในอ่ะเที่ยงคืน ด้านในเที่ยงคืนปกติเวลาปกติ6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนในด้านในนะ
อืม ครับผม ถ้าด้านนอกก็จะเป็นของเก่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็น
ของเก่า
ของเก่าวินเทจแบบ
ของสะสม
ลึกๆครับผม
อ๋อนะครับก็ให้
2 ทุ่มถึงตี 2เน้นเลยวันเสาร์มาเจอได้เจอนะ
สอง สองทุ่มถึงตี 2อยากเจอของดีๆของหายาก
จะมีกล้องวินเทจกล้องฟิล์ม
อืม เยอะเลยนะ
สุดพี่ที่นี่สุดแล้ว
<laughs> สำหรับคนอยากมาเดินหาของเก่านะ
วันเสาร์ ครับ
ของหายากก็มาที่นี่เลยนะ
ใช่ครับกล้องฟิล์มฮอตวิวอะไรเงี้ย
เนี่ยยัง นี่นี่นี่
เสื้อหลักร้อยหลักพันมีงานเก่างานใหม่มีหลายอย่าง
เสื้อ งานวินเทจนะครับนี่ นี่อยากได้
อย่างเงี้ยป้ายไม้เงี้ยใช้ไม้เก่านั้นหน้าต่าง
นี่
บ้านเรือนไทยเก่าทำอย่างเงี้ย handmade จะมีชิ้นเดียว
ครับ อืม
ประมาณนี้
งาน
เนี่ยอย่างเงี้ยผ้าพันคอโค้กปี2010เนี่ยพี่
นี่
อย่างเงี้ย
ใครอยากได้งานสะสมนะครับ
ใช่ครับ
ตลับเทปนะครับ
ใช่ประมาณเนี้ยแล้วจะมีการ์ตูน90เนี่ยแม็กเก่าเงี้ยตรงเนี้ย มาไม่ผิดหวังนะพี่ราคาไม่แพงด้วย
<laughs> เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะพาเดินยาวๆนะครับเดินเดินอ้อมไปทางโน้นด้วยใช่ไหม
ได้เลยแล้วพี่จะกลับมาอีกรอบเลย
อ๋อได้
ได้
มันอ้อมไปทางไหนมาครับนี่
มันเป็นเขาวงกตพี่
อ๋อเหรอ
และเข้าได้ทุกซอยทะลุได้ทุกซอย
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นเขาวงกตเลย
อ๋อครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูนะครับ
ได้เลยพี่นี่
วันนี้เรามาตะลุยช่วงกลางคืนนะครับอาจจะมืดหน่อยแต่ว่ามีไฟแน่นอนนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนี่กีตาร์ก็มีนะ โอ้เขามีร้านนี้เขามีหลายอย่างเลยนะ
นี่ของผมวินเทจร่วมสมัยพี่มี
ร่วมสมัยเนี่ย
เก่าตรงยุคมีงานใหม่งานเก่าปนกันอยู่กีตาร์ยามาฮ่าเงี้ย360รุ่นใหม่พี่นะ
นี่กีตาร์
รุ่นเก่าขายไปแล้ว แต่ก็ไม่แพงอ่ะพี่ลอง test เสียงก่อนได้
นะครับนี่อยากได้ของเก่าของมือสอง
ดีก่อนซื้อมือหนึ่งในร้านเนี่ยแม่งโดน5,000 กว่าบาทเนี่ย
<laughs>
ขาย3,000อะไรเงี้ย
เดี๋ยวคนเริ่มเดินคึกคักเลยนะ
ใช่แต่ยิ่งดึกดึกอาจจะยิ่งมีคน
เดี๋ยวขอ ดูร้านนี้หน่อย
ลงขายแล้วเนี่ย
ร้านนี้เขาก็